นิว
อืม
ทำไมแกถึงชอบถ่ายรูปอะ
แล้วแกอะ
เราถามแกก่อนนะเว้ย
ก็เวลาเราไปไหนเราไม่ได้ถ่ายรูปอะ มันเหมือนกับเราไม่เคยไปเลยนะ อีกอย่าง เราชอบถ่ายรูป landscape ด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่า สถานที่นั้นกำลังสื่อสารกับเราอยู่ ก็ประมาณนี้มั้งแล้วแกอะทำไมชอบถ่ายรูป
เราว่าการถ่ายรูป มันเหมือนการเก็บช่วงเวลา ช่วงเวลาหนึ่งเอาไว้เลยนะ พอย้อนกลับไปดูรูปที่เราถ่ายอะ มันทำให้นึกถึง ตอนที่กดชัตเตอร์ อารมณ์ ทุกอย่างในรูปนั้นเลยแหละ แล้วเราว่านะ รูปถ่ายนี่แหละ ใกล้เคียง time machine ที่สุดแล้ว
เพราะแบบนี้ แกชอบถ่ายภาพ portrait เหรอ
อืม แล้วแกอะ ถ่ายกล้องฟิล์มอะไม่ลำบากเหรอ
มันก็ลำบากนะ แถมยุ่งยากด้วย แต่เราว่ามันมีเสน่ห์อะ
เสน่ห์ เสน่ห์ยังไงอะ
มันทำให้เราใจเย็นลง และใส่ใจกับการถ่ายรูปมากขึ้นอะ เพราะเราไม่รู้เลยว่า รูปที่ถ่ายออกมามันจะเป็นยังไง จนกว่าเราจะเอาฟิล์มไปล้างอะ เพราะแบบนี้มั้ง แต่ก่อนกดชัตเตอร์อะ ก็ต้องคิดเยอะๆเลยแหละ
จะว่าไป ก็ดูยุ่งยากดีนะ
ใช่ แต่มันมีเสน่ห์อะ แบบนี้ พวกกล้องดิจิตอลคงไม่เข้าใจหรอก
ใครว่าล่ะ ถ้าไม่มีมิมอ่ะก็ถ่ายรูปไม่ได้นะเว้ย
โห มันก็ต้องแบบนั้นป่ะ แต่เราว่านะ จะกล้องฟิล์มหรือกล้องดิจิตอลอะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือ มันเก็บบันทึกความทรงจำ ความรู้สึก ของช่วงเวลาหนึ่งเอาไว้อะ เราก็ใช้รูปนี่แหละ ในการเก็บบันทึกความทรงจำ มันก็ประมาณนี้มั้ง แล้วเราก็คิดว่ามันพิเศษมากเลยอะ
นิว
หืม แกแอบถ่ายเราทำไมเนี่ยมาดูเลย
ก็จะถ่ายไม่ให้ดู
ไหน
ไม่ให้ดู
มาดู
ไม่ให้ดู
ขอถ่ายแกบ้าง
ไม่ให้ถ่าย
มาเอามา
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้
หลุดหรือเปล่าขอดูก่อน
เนี่ยอยู่ตรงไหน มันคงดีนะ ถ้าเราได้มายืนคุยกันตรงนี้เหมือนทุกครั้ง แต่ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะแกไม่อยู่แล้วนี่ มันจริงอย่างที่แกว่านะ ไม่ว่าจะกล้องแบบไหน มันก็บันทึกเรื่องราว และความทรงจำเอาไว้เสมอ และมันจะยังคงอยู่ ตลอดไป